โถงใต้วิหารของวัดเล็งในยีสองหรือวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์เป็นแหล่งรวมของการฝากดวงแก้ปีชงสะเดาะเคราะห์ ซึ่งปีนี้ตรงกับปีนักษัตริย์เถาะระกามาเมียและชวด ไม่เพียงแต่คนไทย แต่ยังมีกลุ่มชาวจีนอีกส่วนหนึ่งที่หันมาจับธุรกิจ รับแก้ชงแบบออนไลน์ ให้คนจีนส่วนหนึ่งที่ยังมาไทยไม่ได้ ได้แก้ชงสมใจในช่วงเทศกาลตรุษจีนซึ่งอดีตผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวรายนี้ระบุว่าหลังจากบริษัททัวร์ซบเซาเพราะโควิด หันมารับแก้ชงแบบออนไลน์ผ่าน WeChat ลูกค้าเพียงระบุวันเดือนปีเกิดและช่วงเวลาเกิด พร้อมพรที่ปรารถนา ผู้ดำเนินการจะเขียนให้ในชุดแก้ชงของทางวัด จากนั้นถ่ายรูปยืนยันกลับไปผ่านแชท โดยระยะเวลาของการแก้ชงออนไลน์มีแค่ สี่ เดือนเท่านั้น เริ่มตั้งแต่ตุลาและสิ้นสุดมกราคม
ค่ะ
ก็เราก็เขียนค่าค่าเขียนค่ะบางทีก็สิบบาทต่อเล่ม
อืม
ใช่สิบบาทสิบห้าบาทต่อเล่มค่ะ
อืม
ก็ซื้อตามจีนค่ะว่าที่นี่ขายร้อยหนึ่งนะแล้วก็ช่วยเขาเขียนถ่ายรูปแล้วก็เขียนก็สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็สิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วแต่ละแต่ละวันนี่เยอะไหมคะ?
ต่อเล่ม ถามว่าเยอะไหมเราไม่มีลูกค้าเยอะขนาดนั้นนะคะแต่ว่าพอเลี้ยงครอบครัวได้
อืม
ธุรกิจแก้ชงออนไลน์หรือไหว้พระเสริมดวงชะตาขอพรต่อองค์เทพเจ้าไถ่สวยเอี้ยง เริ่มเป็นที่นิยมเมื่อ สาม ปีก่อนจากวิกฤตโควิด และยังคงได้รับความนิยมแบบต่อเนื่อง โดยวันเสาร์อาทิตย์จะมีกลุ่มธุรกิจออนไลน์แบบนี้รวมถึงประชาชนทั่วไป มาเขียนฝากดวงชะตาแก้ชงมากถึงพันคน ซึ่งใบฝากดวงเหล่านี้ทางวัดจะเก็บรักษาไว้ที่อุโบสถ และจะมีพิธีสวดให้ทุกวันพระครบหนึ่งปีนำมาเผา ส่วนรายได้จากชุดฝากดวงทั้งหมด ทางวัดจะนำไปสร้างสาธารณประโยชน์ สร้างสร้างโรงพยาบาล โรงเรียน และเป็นทุนการศึกษาสำหรับพระสงฆ์
คนจีนต่อให้ต่อให้ปิดประเทศหรือเปิดประเทศก็จะเป็นลักษณะออนไลน์ แต่เราจะสังเกตครับว่าตั้งแต่โควิดเนี่ยออนไลน์คนจีนเยอะขึ้นมาก เยอะขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะครับ เพราะว่าก่อนก่อนหน้ามีโควิดเนี่ยก็มีบ้างประปราย แต่พอมีโควิดเนี่ยคนจีนในประเทศจีนเนี่ยเขาก็ศรัทธาในเรื่องพวกนี้มากก็มีออนไลน์ของคนจีนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นครับ
ออนไลน์ที่แบบรับจ้างเขียนให้อะไร
ใช่ใช่ครับใช่ก็คือเขาเขาก็จะทุกคนเขาก็จะมีเหมือนมีเพจของตัวเองเขาก็ไลฟ์ออนไลน์ทำบุญออนไลน์ของเขาเขาก็รับมาแล้วก็มาทำบุญให้กับคนที่ประเทศจีน
ทั้งนี้เจ้าอาวาสวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์เล่าว่าคติและความเชื่อของพระพุทธศาสนาไม่เคยมีระบุเรื่องของคำว่าปีชง คำว่าชงเป็นแนวคิดของทางโหราศาสตร์ที่ผสมกับลัทธิเต๋าของเหล่าซินแซ ทำให้เกิดกระแสฝากดวงชะตาให้วัดสวดแก้ชงให้เมื่อ สามสิบ ปีก่อน เมื่อมีการฝากดวงมากเข้า ทางวัดจึงรับมาบริหารจัดการเองและทำใบฝากดวงแบบพุทธมหายาน และชี้ว่ากุศโลบายสำคัญคือการทำบุญสร้างกุศลรับปีใหม่
ทำบุญนะฮะ ไม่สบายใจก็ไปทำบุญ นะ ทำบุญทำบุญอะไรบ้างเอาโรงพยาบาล นะฮะ บริจาคยา อ่า ปล่อยนกปล่อยปลานะฮะทำบุญเลี้ยงพระ หรือแล้วสุดแต่ว่าเราจะจะพุ่งเป้าไปที่ไหน
ธุรกิจแก้ปีชงเสริมดวงชะตาออนไลน์เกิดขึ้นได้เพราะความเชื่อพลังศรัทธาบวกกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่ดวงจะดีได้ใจจะสบายได้ต้องไม่หลงลืม หัวใจหลักของพระพุทธศาสนาคือการทำบุญเผื่อแผ่และมุ่งสร้างกุศล สิริธร ภัตตกูลชัย สำนักข่าวไทย อสมท รายงานค่ะ